นั้นเราไปอีกหน้ากันเลยแล้วกันนะคะ ไปแนะนำตัวกันอีกรอบนะคะ โอเคเนาะเซเลนลืมทักทายอ่ะ เอาใหม่นะคะ ลืม โฮชิโฮชิสวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับ Virtual YouTuber Yuki Hoshi Seren นะคะ ไปอันต่อไปแล้วกัน สิ่งที่ชอบกับไม่ชอบดีกว่านะคะเซเลนเชื่อว่าต้องมีคนที่ไม่ชอบทุเรียนเหมือนกัน เดี๋ยวเซเลนจะมาเล่าประวัติที่เซเลนไม่ชอบทุเรียนให้ฟังเหมือนกันนะคะ คนในบ้านทุกคนเขากินทุเรียนกันทุกคนเลยค่ะยกเว้นเซเลนคนเดียวเซเลนอยากจะย้ายมากเลยอะไม่ใช่ย้ายบ้านหมายถึงว่าย้ายทุเรียนออกไปจากตู้เย็นนะคะ ไม่ใช่ย้ายจากบ้านนะ อย่างสุดท้ายนะคะ คือทุเรียนที่พูดถึงกันอยู่ใช่ไหม อยากเล่าความหลังที่แบบ ไม่ชอบทุเรียนเขาเรียกว่าคู่อริใช่ใช่เซเลนกับทุเรียนเป็นคู่อริกันนะคะ ตั้งแต่เซเลนยังเด็กๆเลย ทุกคนเคยพูดแบบแซวเล่นกับเพื่อนไหมคะ แบบตอนเรียนอะไรเงี้ยเรียนฟิสิกส์รู้จักเซอร์ไอแซคนิวตันไหมคะเซอร์ไอแซคนิวตันที่สร้างหลอดไฟคนแรกใช่ไหม ใช่ค่ะ เฮ้ยใช่ ที่เขาเป็นผู้คิดค้น แรงโน้มถ่วงนะคะ ทฤษฎีแรงโน้มถ่วง ที่เขาไปนั่งใต้ต้นแอปเปิลแล้วก็แอปเปิลตกลงมาแต่ไม่แน่ใจว่าเขาตกลงมาที่ไหนนะคะ และทำให้เขาคิดค้นทฤษฎีนี้ขึ้นมาได้ และเซเลนก็ชอบแบบคุยเล่นกับเพื่อนว่าถ้าวันนั้นเซอร์ไอแซคนิวตันไม่ไปนั่งใต้ต้นแอปเปิลแล้วกลายเป็นนั่งใต้ต้นทุเรียนเนี่ยเราอาจจะไม่มีทฤษฎีนี้ให้เราได้เรียน เพราะทุเรียนจะตกใส่เขาเองค่ะ น่ะแต่ตรงจริงทุกคนรู้ไหมคะว่าทุเรียนมันตกใส่หัวมันก็ไม่เชิงตายนะคะ เพราะว่า นี่คือสาเหตุที่ทำให้เซเลนไม่ชอบทุเรียน ก็คือเซเลนเคยโดน ทุเรียนตกใส่หัวค่ะ ย้ำชัดๆนะคะ ทุเรียนตกใส่หัวค่ะ <laughs> มันตกใส่หัวเซเลนน่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็จำความไม่ได้รู้ตัวอีกทีก็คืออยู่บนเตียงแล้วค่ะ เซเลนมันเล่าทำไมก็ไม่รู้ว่าเรื่องน่าอายจะตาย